สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ <laughs> เรามีภารกิจนะคะ ภารกิจอะไร ภารกิจฝากกินนะคะทุกคน <laughs> รับฝากกินเนาะค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นคิวของคุณพี่สาวนะคะจากโปรตุเกสนะคะ ก็คือ <laughs> นางอยากกินมาม่า อันมาม่าต้มยำนะทุกคน <laughs> นางอยากกินมาม่าต้มยำเนาะค่ะ Tavan กำลังสิเดินทางไปเซเว่นนะคะ คือเซเว่นเนี่ยห่างจากบ้าน Tavan ไม่เยอะนะคะ Tavan สิย่างไปเนาะค่ะ พร้อมกับเห็นบ่ฝนตกด้วยนี่ ฝนตกรินด้วยนี่ พี่สาว เห็นถึงความตั้งใจของน้องสาวบ่เนี่ย เห็นบ่ <laughs> ส่วนน้องไอซ์นะคะ เดี๋ยวเมื่อแลงนะ เมื่อแลงเดี๋ยว Tavan จะไปหาไส้กรอกอีสานมาสู่กินนะจ๊ะ ส่วนคิวมื้อนี้สิเป็นของพี่ตุ๊กคนงามก่อนนะคะ Tavan กำลังเดินทางไปเซเว่นนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะไปซื้อมาม่ารสต้มยำนะคะ <laughs> โอเค ตอนเนี้ยกำลังสิแบบว่า เราจะนะคะ ด้วยความแบบว่าเสียตนพี่สาวของ Tavan เนาะค่ะ นางว่ามาม่าของนางนี่บ่ค่อยแซ่บ <laughs> อุ้ย คนหมาเห่า <laughs> เขาว่า เอ้า ไปก็ไปผู้เดียวเด้ คุณสาวว่า เธอไปเลย เซเว่นอยู่ใกล้ๆแค่นี้ เธอเดินไปเองก็ได้ ผม <laughs> แทนที่สิมาปกป้อง บ่ค่ะ นางให้มาผู้เดียวค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะ ท่ามกลางนะคะ ฝนตกรินๆด้วยนะทุกคน ฝนตกรินเนาะค่ะ ฝนตกริน โอ้ ได้บรรยากาศด้วยเนาะ กินมาม่าแบบอุ่นๆ แล้วก็ฝนตกรินเนาะค่ะเนาะ คน หลังจากที่เราเดินมาโดนเติบนะคะ <laughs> เราก็ใกล้จะถึงเซเว่นแล้วนะคะทุกคน Tavan ก็คิดไว้แล้วนะคะ ว่าจะซื้อทั้งต้มยำน้ำข้นแล้วก็ต้มยำน้ำใสนะคะ ให้แล้วแบบว่า แบบถ้าเผื่อแล้วว่า พี่บ่รู้อะว่าพี่สิกินน้ำข้นหรือพี่สิกินน้ำใสเนาะค่ะ Tavan ก็สิจัดให้เราทั้งสองน้ำเลยเนาะค่ะทุกคน <laughs> จัดให้สองน้ำเลยนะคะ ทั้งน้ำข้นแล้วก็น้ำใสนะจ๊ะ นะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็กำลังจะหาในสิ่งที่ <laughs> คนอยากกินเนาะค่ะ ก็คือมาม่านะคะทุกคน เราเจอมาม่าแล้วนะคะ ก็คือ ต้องซื้อมาม่าเนาะทุกคนเนาะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้วนะคะทุกคน ก็คือต้มยำกุ้งนะคะ น้ำข้นนะคะทุกคน น้ำใสแล้วก็น้ำข้นนะคะ เราจะซื้อไปสองอันเลยนะคะ ก็คือทั้งน้ำข้นแล้วก็ทั้งน้ำใสนะคะ แต่ว่าหาตะกร้าก่อนเด้อทุกคนเด้อหาตะกร้าก่อน แล้วก็พอได้มาม่าแล้วนะคะ Tavan ก็สิหา กินมาม่าซื่อๆมันก็อาจจะบ่แซ่บนะทุกคน แต่ว่าสิซื้อลูกชิ้นไปนำนะคะ จะซื้อลูกชิ้นไปด้วยแล้วก็จะซื้อน้ำไปเพิ่มด้วยนะคะน้ำไปเพิ่มน้ำนะคะเดี๋ยวเอาน้ำก่อน บ่ถนัดอะมีมือเดียวแป๊บนึงนะคะพี่ตุ๊กรอแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้น้องกำลังคิดตังค์อยู่นะคะ
เอาเงินเดียวก็บอกให้ว่าหาพัน
อ่ะ ตอนนี้ <laughs> ซื้อมาบ่เบิงเปิดของเนาะ น้ำ2 ขวด แล้วก็น้ำบักพร้าวอีก4 ขวด ก็คิดว่ามันสิหนัก <laughs> หนัก <laughs> โอ้ยทุกคน แล้วทุกคนจะบอกอะไรให้ ระหว่างเราเดินมานะคะ เราก็เจอทุเรียนนะคะ ดังนั้น มันมีคนฝากกินทุเรียนพร้อมนะคะแต่ว่าสิสอยทุเรียนไปนำเด้อทุกคนเด้อเพราะว่ามีคนฝากกินทุเรียนด้วยนะคะเห็นบ่ทุเรียน โอเค honey I'm back. <laughs> I have water and coconut water for you too. โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ Tavan กับฮอดห้องแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> ได้ของที่เราไปหามานะคะ นั่นก็คือนะคะ มาม่านะคะ2 กระป๋องนะคะ ก็จะเป็นน้ำข้นแล้วก็น้ำใสนะคะ เป็นต้มยำกุ้งนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีลูกชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ Tavan จะกินให้พี่ตุ๊กนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เดี๋ยวเห็ดก้อนนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะต้มน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เราจะใส่ลูกชิ้นไปนะคะ เพื่อพี่สาวของเรานะคะทุกคนก็ทำการใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ น้ำของเราก็เดือดพอดีนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็ใส่น้ำร้อนแล้วนะคะ รอให้ <laughs> รอให้อันสุกนะคะ แล้วเรากินน้ำใสก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มาม่าของเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เบิ้งพี่ตุ๊ก นี่ก็คือ มาม่าที่พี่ตุ๊กฝากตะวันกินนะคะ <laughs> ตอนแรกว่าสิกินสองกระป๋องแล้วค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งจะกินทุเรียนไปนะคะดังนั้น ขออนุญาตกินหนึ่งกระป๋องก่อนนะคะ พี่ตุ๊กนะคะแต่ว่าสิกินหนึ่งกระป๋องก่อนเด้อโอ้เอ็นดูเจ้าของ ถ้าสมมติว่าตะวันอยู่ถึงสิ้นเดือนนะคะ ไม่อยากจะนึกเลยนะคะแต่ว่ากินตลอดเลยอ่ะทุกคนนะ แต่ว่าอันนี้คือฝากกินนะคะ พี่ตุ๊กฝากกินนะ อันนี้คือพี่ตุ๊กฝากกินนะคะ รสชาติเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ตุ๊ก เหมือนก่อนหน้านี้เลย มีลูกชิ้นด้วยนะพี่ตุ๊ก มันร้อนนะกินยากหน่อยนึงนะคะ รู้ไหมว่ากินมาม่ามันอร่อยคือตอนไหน ตอนได้ซดน้ำเนาะค่ะ ดังนั้น ตะวันจะซดน้ำให้พี่ตุ๊กกินนะคะ ให้พี่ตุ๊กเห็นน้ำเนาะค่ะ เพราะว่าความอร่อยมันอยู่ที่น้ำนะคะ พี่ตุ๊กนี่ตะวันกินเผื่อพี่ตุ๊กนะเนี่ย นี่คือพี่ตุ๊กฝากกินนะทุกคน พี่สาว ตะวันได้กินให้พี่ตุ๊กแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่ากินหมดเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ คลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวตะวันจะขอจบคลิปแล้วนะคะ พอจบคลิปแล้วตะวันจะกินต่อนะคะทุกคน อันนี้คือพี่ตุ๊กฝากกินนะคะ ฝากกินมาม่านะคะ นั่งอยากกินมาม่า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจตะวันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์นะคะสำหรับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ตะวันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ